นะคะ ค่ะ โอเคค่ะค่ะต้องพี่เบนก่อนเลยละกันวันนี้ค่ะ เอ็ม ซี เอ็ม เป็นตัวแม่น่ารักมากเล
น่ารักมากจริง
ย
เป็นคอลเลคชันและ collaboration น่ารักสุดๆเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเออน้องมีความสดใสเขาน่ารักมากๆ แล้วเขามาอยู่กับพวกเรา พกความสดใสอยู่เลยแล้วก็แบบมาซื้อกันเยอะแน่นอน
ถ้าตัวจริงเขาก็มาพยายามฟังความสดใสจากเราเลยนะ
อ๋อใช่ไหม
ใช
อ่า
่
เอาพี่แจ๊คกี้แปลค่ะน้องรู้สึกยังไงคะวันนี้
พี่กี้ รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจรู้สึกแบบทุกอย่างมันดูดีไปหมดรู้สึกแบบว่าซูซ่ามากทุก
เออเออเออ
ซูซ่าด้วย
อย่างมันแบบว่าเปล่งประกายดีใจที่ในวันนี้ได้มาอยู่บนกระเป๋า
เราเป็นอาการ
เอ็ม ซี เอ็ม
อ่
โอ้
เออ
สุดยอดถูกไหมจ้าเนย
า
ถู
อ่า
ก
ค่ะแล้วตะกี้เป็นไงบ้างวันนี้เราเป็นหนุ่มหนุ่มที่มาแบบมาความความหล่อความหล่อมา
โอ้วันนี้ผมพกความเอ่อ ความน่ารักแล้วก็ความหล่อมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็สู้สู้น้องเนยไม่ได้ จริงๆวันนี้เราแบบว่ามาเอ่อช่วย entertain น้องเนยนะครับผม
เออตอนนี้
ใช่
entertain ไปกันหรือยังคะได้ entertain
entertain ไปประมาณนึงแล้วครับผมสนุกไหมน้องเนย
สนุ
อ่
ก
น้องเนยน้องเนยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับเราเป็นคอลเลกชันของเราเลยอ่า
า อ่า
พี่เบคแปลด้วยนะคะอ่าต่อไปเป็นพี่เบคแปลนะ
เบคแปรเบคแปร
เป็นคอลเลกชันที่น่ารักมากมากๆดีใจที่ได้ร่วมงานกับ
คะ ค่ะแล้วไงต่อจ๊ะ
เอ็ม ซี เอ็ม แล้วก็
ค่ะ
อืม
ดีใจที่วันนี้ได้เต้นหลายเพลงเลยใช่ไหม
ใช
อ่า
่
น้องเนยบอกว่าพี่เบคเต้นด้วยสิคะ เออเต้นกับหนูไหมคะ
เต้นเพลงอะไรคะ
เออเต้นยังไงดีทุบโพกไหมทุบโพกไหม
แล้วยังไงดี
เออโอ้
อ่า
อ๋อคือเหรอ
แล้วน่ารักเออ
น่ารักมากเลย
เอออันนี้ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกไหมคะของทั้งสาม
ทั้งสามคนแบบรวมกันแบบเนี้ยครั้งแรก
เออ
ก็อยากจะขอขอบคุณทาง เอ็ม ซี เอ็ม ด้วยนะครับผมที่แบบว่าให้เราได้มาเจอกันวันนี้ได้มาแบบว่าได้มาดูคอลเลกชัน เอ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะครับผมของทาง เอ็ม ซี เอ็ม ก็เห็นแบบว่าน้องเนยได้ไปอยู่ที่ Pop Up Store นี้ก็แบบว่าดีใจเลยทุกคนเลยครับ
กระเป๋า
น่ารักมาก
ดีใจ
สวยเนาะกระเป๋าสวยใช่ไหมอ่ะชวนมัมมัมซื้อหน่อยชวนมัมมัมซื้อหน่อย
กระเป๋าสวย ช่วยมาหมีซื้อหน่อย
อ่ะเร็วๆอ่ะมันมีครับ
มามีครับ
มันมีอย่าลืมซื้อนะ
ชวนมัมมัมซื้อ
มามีมาซื้อ
ครับ
เอาซื้อเยอะๆเลยลูกเออมาซื้อมาจองเออโอ้โหโอ้โหโซเอาแล้วแต่เราก็จองนะเออ
ยัง มามีมาซื้อเยอะๆ Pop Up Store ที่ไอคอนสยามมามีมาซื้อเยอะๆนะคะ
เป็นไง แม่มีเสื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะมีเสื้อที่เรา
ใช่มีเสื้อด้วยครับ
เสื้อด้วยเห็น
ใส่กันอยู่นี่ไง
ใช่เป็นเสื้อ
ไหมเออไม่ได้มีแต่กระเป๋าอย่างเดียวมีเป็นคอลเลคชันเสื้อ
ใช
ค่ะ
่
เสื้อน่ารักมีกี่
มีเยอะมากๆก็ลองมาแบบว่าช้อปปิ้งกันดูได้
อ่ะแล้วเสื้อน้องเนยอยู่ไหนอะคะ
น้องเนย
นี่ไง
น้องเนยไม่
ไม่มีไซส์
น้องเนยถือกระเป๋าน้องเนยถือ
ใครบอกไม่มีไซส์อะ
นี่ไงน้อง
กระเป๋า
ไม่ไซส์
เนยใส่เป็นนี่อยู่เป็นเอียม
แล้วเป็นยังไงคะเป็นที
ใช
เยี่ยมเป็นเยี่ยม่น่ารักน่ารัก
เออเป็นเสื้อให้พี่ๆเขาใส่เนาะ
อ่า
เฮ้ยอยากบอกอะไรกับแฟนๆอีกไหมคะน้องเนยตอนนี้เราแบบว่าฮอตมากจริงอ่ะ
เลยขอบมาก
เราฮอตมาก
ขอบคุณ
แจ็คช่วยเร็ว
รวยมากด้วยตอนนี้
ขอบคุณทุกคนอยากให้ทุกคน
ที่มาหากันวันนี
ขอบคุณที่มาหาวันนี
้
อ่าพี่จะคิดแปลไปเรื่อยๆเลยค่ะ
้ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกับน้องเนยอีกงานหน้าๆฝากสนับสนุนน้องเนยไปในทุกๆงานด้วยนะคะ
อ่า
เออ
เราเจอทุกคนนะ
เราเจอทุกคนนะ
เออต้องถามพี่เบคหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างปีนี้เหมือนแบบ เป็นที่ฮอตมากแล้วเราก็ฮอตเหมือนกันเนี่ยแต่ทุกคนฮอตหมดเลยนะมาเจอกันอ่ะ
อ่าสนุกสนุกมากเลยค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะรู้สึกว่าพอมีทั้งน้องเนยกับมีพี่แจ๊คกี้มาด้วยเราเหมือนแบบ เขาไปอีก energy ดีมาก
โอ้โหอันนี้ว่าอันนี้เป็นการอะไรคะสบตา
เขากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกันอยู่
แลก
อ๋อ
เบกกี้
ใช่
เห็นด้วยใช่ไหม
ว่าเขาสื่อสารว่าอะไรคะสรุปเมื่อกี้ที่สบตา
บอกว่าเห็นด้วย energy ดีมากวันนี้ ใช่ไหมคะ
พี่ฝากถามความฮอตของน้องเขาหน่อยเอาเงินไปเก็บไว้ไหน
ที่ไหนคะ
เอาเงินไปเก็บไว้ไหน
อ๋อเขาบอกว่าอยู่ในตู้เซฟ
อ๋อ
แล้วก็มีบางส่วนเก็บอยู่ในท้องเขาด้วยเหมือนกัน
อ่า
อ๋อเอาเงินใส่ท้องเลย
ใช่ จริงๆเขาแบบมีมีกระเป๋าแบบกระเป๋ามิติ
ใส่ อ๋อ
ใส่ไว้มันเยอะมากเลย
ในนี่เหรอคะ
อ๋อใส่นี่ไง
ใส่ไว้ในนี้
เ
นี่ไง
ใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี
ออใส่กระเป๋า
้
เอ็ม ซี เอ็มสิใช่ไหมเต็มกระเป๋ายัง
ใช่ น่าจะเกินออกมาแล้ว
อ๋อไม่พอ
เอาเนาะ
ใส่ไม่พอ
น้องบอกยังน้องบอกยัง
ยังยังยัง
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะ คอลเลคชันหน่อย
ครับ
ใครฝากก่อนจะพี่ฝากก่อนนะ
อ่ะไปก่อนก็ได้พี่
ก็ฝาก เอ็ม ซี เอ็ม Collection MCMxButterbear ด้วยนะครับ ผมก็จริงๆมีลายน่ารักน่ารักเยอะมาก แล้วก็กระเป๋าใบนี้ด้วยที่แบบว่ามี print screen ลายน้องมีเนยนี่เลยน่ารักมากๆคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้อยากเก็บสะสมอะไรเงี้ยเอาไปใช้อะไรเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝาก MCMxButterbear นะคะ น่ารักมากๆ บอกว่าทุกคนต้องมีแน่นอนค่ะ มันเหมือนการพก
แปลแปลให้เนาะ
ใส่ไปทุกที่ค่ะ อ่า ใช่แล้ว
อ่ะน้องเนยอยากนะคะอยากพูดอะไรอีกไหมคะเดี๋ยวพี่จะช่วยแปลค่ะ
ปาก
โอเคฝากทุกคนมาดู Pop-up Store ที่ไอคอนสยามนี้ด้วยนะครับ ก็เป็น เป็นคอลเลกชันที่มัน พิเศษสุดๆ ที่แบบว่าน้องเนยได้มาร่วม collab ในครั้งนี้
สุดยอ
ใช่ครับ
ดเก่งมากค่ะเก่งมากเรียบร้อย
แจ็คกี้ขอฝาก
ค่ะ
อ่ะ
แจ็คกี้ขอฝาก fan con แจ็คกี้ได้ไหมครับ
อ่
ได
แจ็คกี้จะ
้
า
มี fan con วันที่
เลย
ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผม ยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาดูแจ็คกี้กันเยอะๆนะครับผมจัดที่ Central World House ชั้น เจ็ด นะครับ ก็อยากชวนน้องเนยแล้วก็ชวนพี่เบคไปดูด้วยนะครับ
ได้เลย ได้เลย
ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
น่ารักที่สุดเลยเก่งมาก
ขอบคุณนะครับ เก่งอ่ะ
เก่งไหม
เก่ง
เราก็เก
แจ็คกี้ก็เก่ง
่งสองคนเก่งหมดเลย
แต่แจ็คกี้แจ็คกี้อยู่รอสามนะ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปหนึ่ง
เรียบร้
ได้ครับ
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่เบสก่อน
อย
ได้ครับผม
ค่ะอันนี้น้องเนยมาแพ้ไหมมีถ่ายรูปไหมได้ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า insert ก่อนนะจ๊ะ
เบคกี้
insert ที่กล้องเลยจ้า insert นะ insert เลยน่ารัก
กล้องนี้เลยค่ะนี้นะคะ
เลยไปไหนไปไหน
กล้องนี้ครับกล้องนี้นะ
ไม่
โอเคขอบคุณครับ
น่ารักมากให้หันมาทางนี้ก็ได้
กลับมากล้องนี้นะคะน้องเนยน้องเนยกล้องนี้นะคะ
น้องเนยหันมาหน่อยว้าวว้าว
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
น่ารัก
ตรงนี้นะ
กล้องนี้กล้องนี้ ไม่เลยไม่มองเขาบอกเลยไม่มองเลยมองค่ะ
หนึ่งสอง ขอกล้องนี้นะคะนี่นะหนึ่งสองสามค่ะ
เลยมองแล้ว เลยมองแล้ว อ่า
แจ็คกี้
อยากจับโปรโมท
เออ